ฝาดถนน ตักคลองเก็บตัว แต่ถามว่ายายไปที่ไหนมั่งอ่ะยายไม่รู้นะ ยายไปกับพวกทหารนะ หากไปไม่ทันรถทหารยายก็ต้องไปรถตัวเองแท็กซี่ตัวเอง ถามว่ายายอยากไปกินข้าวมะมายายซื้อกินได้ ข้าวเหนียวถุงยายก็อิ่มแล้ว แต่ยายอยากไปทำ ยายชอบอ่ะยายไม่ก่อนยังไม่มีจิตอาสายายเก็บของยายอยู่ในคลองพวกนี้เก็บหมด สบายใจที่ได้ทำที่ได้เห็นบ้านเมืองสะอาด ไปขุดที่ไหนไปลากสวะที่ไหนไปหมดทำได้หมด ทำได้ทุกวันนี้ก็รับจ้างไดหญ้าทั่วไปตัดต้นไม้ทั่วไปสองคนกับหลาน อ้าวเรื่องทำดิค่ะไม่ทำเดี๋ยวลูกหลานก็เสียหมดเนี่ยค่ะยายไม่นำอ่ะลูกหลานยายก็เป็นแลนกันหมดอ่ะดิ ก็ไปติดยากันหมดดิ หากเราไม่ทำคนอื่นก็ไม่ทำ มันก็ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาดินมันก็ลอยลอยลอยขึ้นมาหากเราเก็บ มันก็ไม่น้ำมันก็ไหลสะอาด เอาตรงๆจากพ่อแม่แล้วก็มาเป็นตัวอย่างของเราที่ดีที่สุดคือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แล้วพอมารัชกาลที่สิบต่อยอดยายก็เต็มที่เลย กับที่ท่านมาต่อยอดของพ่อท่าน คล้ายๆยายก็ต่อยอดมาจาก แม่ของยายอีกทีหนึ่งอะ แล้วยายก็มาได้จากรัชกาลที่เก้ายายก็พาลูกหลานต่อยอดมา เมื่อตามทางตามทางของในหลวงรัชกาลที่สิบอะค่ะ ต้องทำจากข้างในจากบ้านเราก่อนแล้วค่อยออกไปทำข้างนอก หาหนูบอกว่ายายไปทำทำไมข้างนอกเลยบ้านยายยังรกสกปรกอยู่เลยอันนั้นไม่ใช่จิตอาสาอันนั้น สร้างภาพ ฮีโร่คืออะไร ไม่รู้สิคำนี้ยายไม่ค่อยรู้ยายรู้ว่า มาถามยายว่าฮีโร่คืออะไรยายไม่รู้ฮีโร่มันเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะอันนั้นยายก็ไม่เคยเรียนหนังสือปหนึ่งปสองปอะไรยายไม่เคยเรียนแต่ยายรู้ว่าการทำอ่ะมันต้องออกมาจากใจเราหมดทุกอย่าง ทำแล้วสบายใจไม่มีใครด่าพ่อแม่เราได้